สิงโตกี่หัว เจ็ดใช่ไหมทนไม่ได้ นะ เนี่ยวันเกิดพี่เขาเป็นไงหัวสิงโต49หัว
เออ
เดี๋ยววันเกิดมึงก่อน
เป็นไง
เดี๋ยวหัวไม้ไม่ใส่ ทั้งใส่ทั้งดูดเลย ทนได้ไหม เจ็บทนไม่ได้นี่ เรียกมอเตอร์ไซค์วินอ่ะออกไปตรงซอยแคบๆเลยนะ ไปถึงปากซอยแล้วเรียกกลับบ้านไปเลยไป
โชว์แบบเสียงเพลงให้เขาฟัง
เอาเลย
ดนตรีมา
เห็นไหมแขกฮากันแถว มีแต่รอยยิ้มมันน่าปลื้มอกปลื้มใจ ถ้าทนไม่ได้ เรียกมอเตอร์ไซค์วินแล้วกลับบ้านไปเลย แน่นกว่าเดิม เป็นไงมีแต่รอยยิ้มเขาชอบอกชอบใจถ้าทนไม่ได้เรียกมอเตอร์ไซค์วินกลับบ้านไปเลย เรียกเผือกกูคัน
สำออย
เจ็บ
เอาแดนเซอร์มาคนนี้เอาแดนเซอร์มาคนนี้
เออ
แค่นี้ทำไมสำออยทำไมเจ็บไอ้ไฟ เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยว่าเจ็บหรือไม่เจ็บเดี๋ยวจะหาว่าเราซาดิส น้องมานี่เลยครับ ชื่ออะไรครับ
น้ำค่ะ
น้องน้ำอายุเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
20มีรอยสักมีอะไรไหมอุ้ยตายแล้วสักรูปอะไรโทษ
เออ
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อส่วนมากผู้หญิงสังเกตนะชอบสักรูปผีเสื้อ
เออสักตรงไหนอ่ะ
แล้วร้อยทั้งร้อยผู้หญิงเนี่ยชอบสักตรงหน้าท้อง
ก็ทำไมสักหน้าท้อง
มันใกล้รังเข้ารังง่ายไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บอล
ฮะ
พี่หนิง
หนิง
เอามาช่วยฟรีมาช่วยด้วยใจไม่ใช่มาเอาเงิน
งั้นกูเอา ขอบคุณพี่หนิงครับนี่จำแม่นเลย
ครับ
วันเกิดพี่หนิง โอ้ โห โต49หัว นี่มาสองตัว บอล
อะไร
ผู้หญิงสักตรงไหนนะเมื่อกี้
ผีเสื้อที่หน้าท้อง
ผีเสื้อหน้าท้อง
ครับ
<laughs> เมื่อกี้เจอกระเทยอยู่บน
เอาทำไม
สักปลาไหลกลางหลังเลย
เอาทำไมสักปลาไหลกลางหลัง
มันใกล้รูไอ้รูมันอยู่นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้สักบ้าง
อะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสักบ้าง
สักอะไร
สักลิงไว้ตรงนี้
เอ้าทำไมสักลิงไว้ตรงนี้
กล้วยอยู่นี่ แต่ทั้งปีหมดกล้วยหอม
ไอ้เหยิน
พรุ่งนี้กูสักมั่ง
อะไรนะ
พรุ่งนี้กูสักมั่ง
สักอะไร
กูจะสักหัวสิงโตไว้กลางหน้าอก
เฮ้ย ทำไมสักหัวสิงโตไว้กลางหน้าอก
กูชอบ
เดี๋ยว ไม่มีมุกไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีกูชอบกูขึ้นไปโคตรสูงเลย เนี่ยดูดมากๆชั้นสองกูก็สั่นไง ขึ้นไปบนนู้น
น้องน้ำครับ เดี๋ยวน้องน้ำยืนตรงนี้ลูก เข้าแถวให้หมด
อ่ะเข้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้ำเดินดูนะ
เออ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละ
20ค่ะ
20ถามตรงๆห้ามโกหก โดนหรือยัง
เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ
ไม่เคยโดนยังโดนยัง
ยังค่ะ
สาบานให้บ้านไฟไหม้ต่อหน้าโบสถ์ อย่ามาโกหกโดนหรือยังพูดมาตรงๆเออ
โดนแล้วค่ะ
โดนอะไรรู้ป่ะเนี่ย
เป็นไงเป็นไงตอนโดนนี่ครั้งแรกเป็นไงครั้งแรกเป็นไง
ก็มันเดียค่ะ
ครั้งแรกนี่มันใช่ไหม
เออ
ครั้งสองเป็นไงครั้งสอง
เพลิดเพลินค่ะ
เพลิดเพลินและครั้งที่สาม
เอาอีก
ไปเอากูไป
จะบ้าในวัด
เดี๋ยวน้ำเดินดูตั้งแต่พี่ จนถึงไอ้ปอนน้ำเนี่ยเอาขันตีหัวใครน้ำชี้เลย เดินดูอยากตีใครชี้ อยากตีใครชี้ คน ยืนเลย นั่งลง นั่งลง อาเช่ให้น้องถือ
ไอ้วัดโคนอนตีหัววานอน น้ำจับงี้ตีแรงๆนะคิดว่าตีหัวหมา
หัวป๋า
หมาเหี้ยหน้าอย่างงี้ จับดีๆแล้วเดินมาใกล้ รอดนตรีก่อน
ดนตรีมา
หัวจะระเบิดอะบอล
อะไร
เจ็บว่า
นี่วันเกิดพี่หนิงเนี่ยมึงทนไม่ได้เหรอ
ผมมันเจ็บจริงพี่
เขาทนไม่ได้มึงกลับไปเลยไปไปนั่งกับไอ้เก่งเลย ไป ชิบหายต้องมีความอดทนนี่ตลกเนี่ยเขาดูกันเยอะแยะ
ใช่แล้ว
ถอยไปเลย บอลนั่ง
อะไรครับคุณชาคิดครับ
ชาเขียวเนี่ย โชว์เนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าเจ็บมา
ใกล้ๆหัวนี้ตีแรงๆไม่ต้องกลัวหัวแตกไม่ต้องกลัวเลือดออกเพราะมันไม่ใช่คนพ่อคนแม่เรา
ไม่พูดอย่างนั้นเนี่ย
มันจะได้กล้า
มา
แต่รอดนตรีก่อนนะลูกเยอะใกล้ๆลูกตรงๆ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เหม็นเหี้ยเลยวะ
เหยียบอะไรมาเปล่า เออหนูไม่ต้องยกกินมันออก
โอ้โห แหม่เต็มหน้าเต็มตาเชียวนะ นั่นแน่ ไปโบท็อกมาเหรอหน้าเนี่ย เอ้ย ว้ายตายแล้วใส่บิ๊กอายด้วย ตาวาวเชียร์ แต่ขนตาเยอะไปนิดไปแต่ขนตา
หน้าอยู่นี่
อ้าว
ขอโทษมึงคุยกับน้ำแล้วนะ อ่ะดนตรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาท่อนรัวเลย แล้วบอกมาด้วยให้มันลงที่อื่นมั่ง แม่งลงที่เดิมไม่ใช่ โอ้ย รัวเลย สนุกไหม
สนุกค่ะ
ยังจะมีหน้ามาบอกสนุกอีก
มันมือมันมือ
เอางี้ดีกว่า อยากได้จากพี่เท่าไหร่บอกมาอยากได้เท่าไหร่พูดมาเลย
1,000ค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
1,000ค่ะ
1,000เลย
ค่ะ
พอไหม
ไม่พอค่ะ
กูพอให้มึงไหมคะ